ประเทศไทยตอนนี้ควรขึ้นค่าแรงขั้นต่ำแล้วหรือยัง แต่ก่อนจะไปฟังอย่าลืมกดไลค์กดติดตามคลิปดีๆจากเราด้วยนะคะ การปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำสามารถทำได้ แต่อาจจะไม่ใช่สถานการณ์ณตอนนี้ เพราะเศรษฐกิจไทยยังไม่แข็งแรงพอ การปรับเพิ่มค่าแรงในคราวเดียวแบบฉับพลัน อาจจะทำให้เกิดภาวะเงินเฟ้อ บานปลายลามไปถึงการชะงักงานทางเศรษฐกิจ โดยหากในอนาคตจะมีการปรับขึ้นก็สามารถทำได้ แต่ต้องเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไป เพื่อให้เอกชนรายเล็กรายกลางได้มีเวลาปรับตัว ซึ่งเมื่อเศรษฐกิจค่อยๆดีขึ้น ผู้คนมีเงินจับจ่ายใช้สอยไม่ตึงมือ ถึงเวลานั้นการเพิ่มค่าแรงของแรงงานในระบบให้สูงขึ้นก็ย่อมทำได้ เพื่อให้คนสามารถซื้อสินค้าที่มีราคาเพิ่มสูงขึ้นได้ เมื่อมีรายได้เพิ่มขึ้น รัฐบาลก็เก็บภาษีได้มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นภาษีเงินได้หรือภาษีมูลค่าเพิ่ม ผ่านการจับจ่ายใช้สอยของประชาชน การขึ้นค่าแรงเพียงอย่างเดียวโดยตรึงราคาสินค้าไว้อย่างเดิม อาจจะทำให้ผู้ประกอบการต้องแบกภาระเพิ่มขึ้น ซึ่งก็อาจจะนำไปสู่การเลิกจ้างได้ ดังนั้นการขึ้นค่าแรงของภาครัฐจะต้องมีมาตรการมารองรับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเพิ่มฝีมือแรงงานเพื่อชดเชยกับค่าแรงที่สูงขึ้น การเร่งเครื่องปรับค่าแรงแบบฉุดกระชากในทันที ก็อาจจะทำให้ผู้ประกอบการตัดสินใจย้ายฐานการผลิตออกไปจากประเทศไทยได้เช่นกัน